Valhalla คือ map ที่เชื่อมทุกเซิร์ฟเวอร์เข้าด้วยกัน เป็น map ที่เน้นการ PK ถ้าเราฆ่าคนต่างเซิร์ฟเวอร์ เราจะไม่เสียค่า fame แถมยังได้โทเค็นมาแลกของอีก โดยจะเปิดให้เข้าไปซัดกันได้ ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 19.00 ถึง 22.00 บ้านเรา โดยที่ต้องเลเวล 40 ขึ้นไป และมี CP 30K ขึ้นไป รวมทั้งผ่าน quest chapter 3-1 ด้วย จะมี mini boss เกิดเรื่อยๆ และมี raid boss เกิดตอน 2 ทุ่มครึ่ง ถ้าผู้เล่นคนไหนทำ damage ได้มากที่สุด ก็ได้ของรางวัลตาม ranking และเซิร์ฟเวอร์ของ ranking 1 จะได้ buff พิเศษ 8 ชั่วโมง แจกให้คนในเซิร์ฟเดียวกันหมดเลย โดยในแบบนี้เมื่อฆ่ามอนหรือฆ่าคนจะได้ Warrior Remains เอาไปแลกของได้ อย่าลืมมาเล่นกันทุกวันพฤหัสนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่องนี้เพื่อให้คุณไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่ผมจะนำมาฝากในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ